ปึ๊บ
เรียง
อ่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยโอเคคุณ โทษนะครับผมอ่าเคยคุณ เยอะวะ sorry นะ
เอาเลยไหมคะ อ่ะเริ่มเลย
อ่ะค่ะไม่ไม่เข้า
อ่ะ
ไม่ไม่
ได้ได้พี่พี่ก้อยแป๊บนึงนะพี่ก้อยแป๊บนึงนะโทษทีนะครับลูกอ่า
ไม่ข้างในมันจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
เอออ่า
พี่ก้อยขยับเข้ามา
อ่า
หลายคนบอกว่าก้อยเป็นตัว
ปึ๊บ
secret ป่ะคะซองแดงแต่งผี
Secret หรอ
เออยังไงเรา character ยังไง
พอมาป๊อปแวมแวมเวลาคนถาม character ยังไงอ่ะก็วันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบว่า
ไม่เป็นไร
character เยอะที่สุดเปลี่ยนชุดเยอะที่สุดเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันแต่ถ้าถามว่า character ไหนก็เป็นตำรวจ
อ่าดาเลลี่มาเดี๋ยวปุ๊บปิ๊บดาเลลี่
แต่ว่ามีความเป็นเหมือนแบบสายสืบเลยต้องปลอมตัวเยอะ
เอออ่ะค่ะเรื่องนี้หลายคนรอคอยแฟนแฟนแบบรอดูมากเรารู้สึกไงบ้าง
ฮัลโหลมันสัมภาษณ์อยู่โทษทีนะ
ดีใจก้อยว่า ก้อยว่าเอาเอาแค่กินกับพีแล้วกันเนาะก็ว่านี่เป็นมิติใหม่ของทั้งสองคน
อืม
ปกติเราก็จะเห็นสองคนนี้เล่นแบบว่าซีนอารมณ์หรืออะไรที่มันหนักๆก้อยว่าพอเห็น
อ่า อืม
part romantic comedy ก็รู้สึกว่าเออทั้งสองคนทำได้ดีมาก แล้วก็
เออ
เหมือนพาเขาไปทำอะไรที่ตัวก้อยก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอ่ะก็เลยเชื่อรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็รวม
อืม ถูกต้อง
รวมนักแสดงไว้เยอะมากค่ะเชื่อว่า
เออ
comedy สุดทางแน่นอน
เออเห็นพัฒนาการของน้องทั้งสองคนในฐานะที่แบบผลักดันมาแบบมันมันมันปลื้มเปิ่มปลื้มปิ่มยังไง
ดิเออหนูเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตพีมาใช่ป่ะร้องไห้แล้วหนู
ร้องไห้นะก็ร้องไห้
เออ
เออคือ คือพอก็เห็นกิมกับพีตั้งแต่แบบสิบกว่า
อ่า
แล้วก็ก็เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นแบบแข็งแรงมากๆแล้วก็ทุกๆก้าวที่เขาเดินมันมันแข็งแรงอ่ะเหมือนกับเราเราเป็นแบบ
อืมอืม
เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจของใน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 จุดนั้น มันมีความแบบ
มันดาคลอดบุตร
นิดนึง
<laughs>
เออแต่มันรู้มันรู้สึกดีอะค่ะที่ที่แบบเห็นเขาเติบโตขึ้นแล้วเขาเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กินและพีเฉิดฉายแบบ
อืม อืม
ให้ทุกคนได้ดู
เออ
ไว้ไว้นิดนึงค่ะว่า
อวยนิดนึง
พีพีบิวกิ้นแบบเรื่องนี้จะได้ดูอะไรเป็นแบบ special บ้าง
ก้อยว่าความ comedy คือกินเนี่ยคนอาจจะเห็นเขาเฮฮาอยู่แล้ว แต่ก้อยว่านี่เป็นความ comedy ในแบบ
มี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 อะไรใครที่จะ
ทั้งทางสามช่าเอ่ยทางปลอมตัวเอ่ยทางตลกตบหัวเอ่ยคือก็รู้สึกว่ามันเป็น
อ่า
comedy ที่ครบรสแล้วในขณะเดียวกันนี่เป็นหนังโรงเรื่องแรกของพี
อ่าโอเค
แล้วก็เป็นหนังโรงเรื่องแรกของพีกินเล่นคู่กันด้วย ก็รู้สึกว่า
อืม
เขาเรียกว่าไงดีอะครบรสแล้วกันเออน่าจะเห็นทั้งสองคนในแบบทุกๆมิติ
อืมอืม อืมกลับมาที่เราบ้างเราก็แสดงเรื่องนี้ปุ๊บเราต้องแบบปรับปรุงร่างกายฟิตวงฟิตหุ่นต้องไปบู๊ล้างผลาญกับเขาด้วย
ค่ะ กลับมาที่เรา หนูก็พยายามจะใช้ปืน <laughs> คือหมายถึงว่าพอเราเป็นตำรวจใช่ไหมเราพยายามคิดว่าเฮ้ยทำไงให้มันถึงแม้ว่ามันจะ romantic comedy ก็จริง แต่เราก็แบบว่าอยากอยากให้รู้สึกว่าเราเป็นตำรวจที่แท้จริงอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาสอนเราใช้อุปกรณ์
อ่า เออ อืม
ท่าทางการเดินการ move อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง
ยิงโชว์หน่อย
เออเออ
อุ้ยจริงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรเออเออ
โอ๊ย
เรา
ใช่ประมาณนั้น
เราเป็นเจ้าแม่รางวัลเรื่องของงานแสดงอยู่แล้วเอออันนี้คือเราต้องแบบเตรียมเตรียมขนาดไหนแบบ
ค่ะ
ซีนต่างๆเออความ
ทุ่มเทเต็มที่อะไรเงี้ย
ก็ก็รู้สึกว่าอันนี้นะพูดจริงนะ
อืม
นี่เป็นเรื่องที่ก้อยเหมือนมาสนุกสนานกับ
อ่า
กับกองนิดนึงคือ คือ หลาย ๆ เรื่องมันจะมีความ intense ใช่ไหมแต่เรื่องนี้พอมา
เออ
romantic comedy หนูเดินเข้ากองอ่ะหนูเจอหน้าลุงลงอ่ะหนูก็รู้สึกว่า
อืม <chuckles>
วันนี้มันเป็นวันที่สดชื่นเจอหน้าพี่แข
อืม อืม
เจอหน้าแบบเออเจอหน้ากินพีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีความมาทำงานเหมือนแบบ
เออ
joy ๆมาเล่นกับเพื่อนแต่ถ้าถามว่าในความเชิงหนังจริง
เออ
ๆ มันมันมี part ดราม่าอยู่
อ่า
ที่เดี๋ยวไปดูในเรื่องละกันว่า
เออ
พอเข้าฉากด้วยกันมันมีหลุดขำกันบ้างไหมคะพี่ก้อย
กินไม่มีสมาธิ <laughs> คืองี้กินอะเก่ง เพราะว่ากินเนี่ยเป็นคนที่แบบ
อืม
สมมติเขาเล่นเขาจะสมาธิสูง แต่อย่างก้อยอะจริงๆก้อยเป็นคนต้องการสมาธิประมาณนึงแต่หลังกล้องกินจะแบบ
อืม
เขาจะทำท่าทำทางให้เรารู้สึกว่าแบบขอวัดหน่อยสิว่าเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะด่าเขาประมาณนั้น
อ่าอ่า มัน
แต่ก็โดยโดยรวมก็ทำได้
อ่าทั้งเรื่องงานแล้วก็คอนเสิร์ต
เป็นว่าก็ไปติดตามดูเนาะวัน
ใช่ค่ะ
เออ
ยี่สิบ มีนาคมค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ฝากด้วยซองแดงแต่งผี
อ่า
เอาเพลงเราบ้างปังมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
นะรู้สึกว่าไงครับ
ขอบคุณค่ะ
feedback ชื่นใจไหมเอ่ย
อืม
โอ้ดีใจดีใจ เพราะว่า เหมือนกับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนลองลองแต่งดูลองกำกับเองลองทำอะไรเองก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่พอออกไปแล้วแบบคนชอบก็เลย happy ค่ะ
อย่างที่บอกแต่งจากเรื่องราวของพี่ปิ๊ก
มีไมค์อยู่ บวกหนึ่ง กล่องไม้
คือจริง ๆแล้วนะ ตอนแรกสุดอะแต่งจากความรักแหละ คือจินตนาการว่าแบบ ถ้าฉันมีความรักฉันจะรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าแบบจะทำ
เออ
เอ็ม วี ยังไงให้แบบ ให้เราอิน ก็เลยไถ feed ไปเจอนั่นแหละค่ะ โพสต์โพสต์หนึ่งของแฟนคลับพี่บิ๊กแล้วเรารู้สึกว่า พี่เขาเสียไปสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าเขายังรักอยู่เลยเขายังดูแลครอบครัวอยู่เลย เราเลยรู้สึกว่ามันเป็น ความรักที่มัน unconditional มากๆอะก็เลยอยากทำเรื่องนี้
อืม
ก็เลยแค่แบบ message ไปหาเขาในใน Facebook แล้วบอกว่าเออชื่อก้อยนะคะ อยากไปสัมภาษณ์คุณพ่อพี่บิ๊กได้ไหม
อืมอืม
เออแล้วเขาก็ให้ไปเลย
อืม
ก็เลยดีดีดี happy
ค่ะคือคือด้วยด้วยบรรยากาศของเพลงเลี้ยงความรักหลายคนก็เลยว่าเออหรือว่าก้อยยังไงหัวใจชุ่มชื้นอะไรเงี้ยขออนุญาตโยน
หวานแหวว
อ๋อไม่อะค่ะ
<chuckles>
คือหนูชอบจินตนาการ หนูรู้สึกว่าอะไรที่ที่มันอยู่ในตัวหนูหรือว่าไปได้ยินเรื่องของคนอื่นมาหนูก็จะพยายามหาหาอะไรลงอ่ะ
อืม
ปกติเราก็จะเขียนบทบ้างบางทีเราก็หาเรื่องพูดใน YouTube บ้างแต่ อันนี้มันเหมือนลองหา skill ใหม่ก็เลยเอาเอามาลงกับเพลงแทน
อืมอืม
ค่ะ
แบบคนมีความรักก็ฟังได้
คนมีความรักฟังได้จริงๆก็ว่ารักหลายรูปแบบเป็น ก้อยนำเสนอในมุมแฟนคลับใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ว่ารักทุกรูปแบบใช้ได้หมดเลย
อืมเลยเข้าเลย
ค่ะ
ขอถามเรื่องนิกกี้หน่อยค่ะล่าสุดที่เขาไปให้
ได้ได้ค่ะ
เออ
เข้าให้สัมภาษณ์เขาเหมือนแบบเชิงแบบส่งดอกไม้ให้ก้อยแล้วก็กระซิบข้างหูหมาบอกว่าอย่าอย่าแบบอย่าตายนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อ่า
ถ้าถ้าตายแล้วก็คือจะไม่ได้คุยกับก้อยแล้ว
อ่า
บอกว่าหมาอย่า
คำถามคืออะไรนะคะ
หมาอย่าห้ามอะไร
หมาเขาบอกหมาห้ามตาย
หมาห้ามเป็นอะไรนะ
หามาเป็นอะไร
นะ
อะไรเงี้ย
เออ
เหมือนเขาเอาเอาหมามาเป็นตัวกลาง
เพราะว่าถ้าถ้าตายก็ไม่ได้คุยกับ
ในการแบบคุยกับเรา
ไว้คุยกับเรา ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้คุยไม่ได้
เออ
เหมือนเหมือน
เจอ
เอาพูดง่ายๆเหมือนเขายังมีเยอะแยะไง
อืม
อ่
เออ
อ่
มีคนกับ
า
า
เราอ่ะ
หนูเพิ่งเจอเขาไปเมื่อวานเลยค่ะ
เออ
ถ่ายด้วยกัน
ยังไง
หนูว่าหนูอย่างที่บอกคือ หนูกับพี่นิกกี้เป็นเพื่อนกันอ่ะพี่
อืมอืม
ค่ะ
แต่ถ้าถาม คือถ้าจะตอบแบบ play safe เอาที่พี่อยากรู้นะคือถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตอบแบบ play safe หนูก็ไม่รู้
อืม
เพราะว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าตอบเอาแบบ real ๆ ความรู้สึกวันนี้อะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเป็นในความเป็นเพื่อนกันอะจริงๆมันมัน healthy มากเลยอะ
อ่าอ่าอืมอืม
ณวันเนี้ย เราไม่ได้คาดหวังอะไรต่อกันมาก เราหวังดีต่อกัน อยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในสิ่งที่มันเป็นนะวันนี้มันก็ก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
เออคือทุกวันนี้คุยกับเรื่องน้องหมาอย่างเดียวเลยเหรอก็ไม่มีแบบ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็น้องต้าเนี่ยแหละค่ะ
เออ
หรือมากสุดก็อาจจะแบบไปถ่ายหกจักไหม
อืมเออ
อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเล็กๆน้อยๆหรือ หรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงนี้คุณพี่มีประเด็นสังคมคุณพี่ไหวไหมคะเหมือนเพื่อนกันที่เรารู้สึกว่าถามไทยมันก็ไม่ได้มานั่งคุยอะไรกันมากขนาดนั้น
เออ อืม อืม อืมเขามีแบบหยอดหยอดใดๆให้เรารู้สึกปะ
ไม่หยอดไม่หยอด
ไม่หยอด
เออ
รุ่นนี้ไม่หยอด
เออ แต่เขาบอกว่าเขาอยากปรับปรุงตัวแบบเพื่อก้อย
เออ ใช่นี่เขาไปออกรายการมา
เพื่อตัวเอง
เออ เขาบอกเพื่อก้อย
เออ
เพื่อตัวเอง
<laughs>
ก้อยรู้สึกว่าคือถ้าให้ก้อยบอกก็บอกว่า ถ้าเขาจะปรับปรุงอะไรสักอย่างต้องต้องเพื่อตัวเขาเอง
อ
ซึ่งซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ที่ในฐานะเพื่อนหนูก็จะหวังที่สุด
ื ม อืม
ถ้าเขาพูดว่าไม่เขาพูดว่าเพื่อหนูเหรอไม่หรอกเออเพื่อตัวเขาเองแต่ก้อยว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว จริง ๆ แล้วว่าหนูบอกตลอดว่าเขาเป็นคนรู้ตัวเองเขา
อืม
เขาเป็นคนเก่งในสายตาหนู
อืม
แค่ว่ามีสติไหม
อืม อืม
ในการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นหนูจะบอกเขาเสมอว่าแบบเออมีสติใจเย็นกับทุกอย่างนะจริงๆเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาเขาจะทำอะไร
อ่า
จริงมันมีหนังชื่อ Begin Again นะ
Begin Again
เออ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 
จะมีโอกาสไหม Begin Again
เอ อ
หนังเรื่องนั้นเหรอคะ
เออ
หนูได้รับเล่นหรือเปล่า
เออ
อ๋อ ยังตอบไม่ได้อะแต่ถ้าเอา
เออ
อืม
วันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นแบบนี้หนูว่า
อืม
healthy
จริงจริงๆคนรอบข้างแบบตัวนิกกี้อะค่ะเหมือนเขาพยายามจะแบบนิกกี้ง้อเธอะ
อืม อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบสารถึงเรา
เขาเออแปลกนะคนรอบข้างจะไม่ค่อยไม่ค่อยบอกอะไรหนูมากมาย
อืมอืม
เออ
หนูอาจจะพอเห็นบ้างแต่ก้อยว่าเราโตแล้วก็เราจะใช้ชีวิตให้มันง่ายๆอ่ะหนู
อืม
อ่า
รู้สึกว่าใครอยากทำอะไรซื่อสัตย์กับตัวเองจะเอาอะไรตัดสินใจให้ชัดเจนสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ชัดเจนในตัวเองประมาณนึงว่า
อืม อืม
อืม
ณวันนี้หนู happy แบบไหน
อืม
อืม
อย่างเวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนอ่ะนิกกี้เขาจะพูดถึงก้อยประมาณว่าแบบ
ใช่
อยากกลับเขาพูดเหมือน feel feel อยากกลับไปอ่ะเออสำหรับตัวพี่ก้อยเอง
แต่เขาบอกว่าไม่กล้า
เออเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปแต่เขาไม่กล้า
เราเป็นคนดุหรือเปล่า
ตัวเองให้ดีก่อน
เพราะเราเป็นคน
ก้อย
เพราะว่า
ชัดเจนไง
เออ
หนูรู้สึก <laughs> เป็นคำถามที่ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกคนอื่นใช่ไหม
อ่า
อืม
หนูไม่วัดอะไรจากการที่เขาบอกใคร
อืม
ถ้าใครต้องการอะไรจากหนูต้องบอกหนูเท่านั้น
อ่า
อ่า
ไม่บอกทุกคนในโลกนี้เลยสำหรับหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ไม่อยากมานั่งตีความหรือให้สังคมมาบอกหนูว่า
อ่า
เธอควรใช้ชีวิตแบบนี้สิเพราะมีคนบอกฉันมาอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายกว่านั้นแล้วจริงๆแล้วความง่ายมันคือถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้
อืม
อะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าจากคำถามนี้ หนูไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนู
อืม
แต่เขาไม่เคยมาหาก้อยหรือคุยกับก้อยจริงๆจัง
เออ ตรงๆไม่เคยมา
จริงๆไม่ค่ะแล้วก็เป็นความเรามีความสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นระหว่างกันตลอดเวลาที่เราตั้งแต่เลิกกันมาเนาะจนถึงนี้คือห่วงใยกัน
อืม อืม
ห่วงใยหวังดีแล้วก็คุยแต่เรื่องคุยแต่เรื่องดีๆที่มันเป็นห่วงกันอะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า เธอฉันจะมาง้อเธออะไรอย่างเงี้ยพอยนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
หรือเป็นเพราะว่าเราเบรกเขาก่อนหรือเปล่า
อ่า
เขาเลยไม่กล้าเอ่ย
<laughs> เราเบรกเขาก่อนไหม เบรกเขาต่อหน้าเขาเหรอคะหรือว่า
เออหมายถึงแบบอาจจะคำพูดใดๆที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเขาไม่กล้าเอ่ยออกมาคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปสื่อสารออกไปอะไรอย่างงี้เออ
อุ้ยคุณพี่เดี๋ยวรู้สึก <laughs> พูดยังไงดีวะก็ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นไปได้พลังงานของเราหรืออะไรบางอย่าง
อืม
เออ
เออ
แต่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันง่ายอ่ะอย่าทำให้ชีวิตมันยากอ่ะ
เออ
จะแบบ คือถ้าเขาชัดเจนอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วมาบอกหนูหนูมีความชัดเจนบางอย่างที่จะบอกเขาอยู่แล้วซึ่งสำหรับหนูอาจจะไม่ใช่เรื่องที่
อ่า
ต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำ
อ่า
อืมอืม
อ่า
แค่นั้นเอง
อืม
แต่หนูโสดตอนนี้
ขอสดไหมคะ
แบบไม่มีใครเข้ามา
โสดแล้วมีคนมา
มีเออได้ๆมาขายขนมจีบไหม
เออมีคนขายขนมจีบนะ
มีบ้างปกติแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเออจะมีแฟนเร็วๆนี้แน่นอน
อ่า เรา
อืม
อีกยาวไกลรู้สึกได้ถึงหนทางที่อีกยาวไกลพี่ทำหน้าสงสารหนูไปเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ไปด้วยกันอยู่ด้วย
ไป
เออ
กันอยู่ด้วย
ด้วยกัน
เออ
กัน
ใช่ใช่อีกยาว
เออ
เออ
ไกลไม่รีบค่ะ
อ่าอ่ะ
เออ
ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณก้อยครับผมขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert insert แป๊บหันึ่งค่ะ
บ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็สกูแล้วก็เก็บ
ตรงตรงอ่าได้แล้วตรงนั้นเลยก็ได้
ตรงนี้เลย